ครั้งที่แล้วชูรักชูรสโพลสำรวจความคิดเห็นน้องๆโรงเรียนศรีราชาจังหวัดชลบุรีกับสถานการณ์รักที่ว่า จำเป็นหรือไม่ผู้ชายต้องเอ่ยปากขอออกเดทก่อนน้องๆ 66.27% ยังคิดว่าจำเป็น ส่วนอีก 33.73% คิดว่าไม่จำเป็น แม่ครั้งนี้มาเจาะลึกสถานที่ออกเดทกันต่อนะครับไปฟังตัวเลือกจากโน้ตเลยครับ
น้องๆ จะชวนคนรักไปออกเดทกันที่ไหน ข้อแรกนะคะไปเดินชายหาด ช้อยที่2ค่ะ ไปดูหนัง
โอ้นี่คลาสสิก
อันนี้ก็มืดเหมือนกัน
ใช่ครับ
และอันสุดท้ายค่ะ ไปร้องคาราโอเกะค่ะ
โอ้ย
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid.
เอาละครับ น้องๆศรีราชาจะชวนคนรักไปออกเดทที่ไหน ชายหาด ดูหนัง หรือว่าร้องคาราโอเกะ มาลองสุ่มฟังเสียงและเหตุผลกันนะครับ
เราจะชวนเขาไปที่ไหนครับ
ถ้าชายหาดนะครับไม่ค่อยอยากเดินครับกลัวหอยบาดเท้าครับ
โอ้ย อะไรที่ไม่เอาอีกครับเอาไม่เอาก่อน
ดูหนังอะครับ
ดูหนังไม่เอาครับ
มันเชยไปแล้วครับ
มันคือการแชร์ห้องมืดกับคนอีกหลายร้อยคนใช่ไหมครับ สุดท้ายคือเลือกคาราโอเกะ
ครับผม
เพราะว่า
ก็อยู่กันสองต่อสองเลย
อ๋อ
ไม่ได้เป็นคนหื่นเลยครับแต่มันใบหน้าอาจ
เอ้ย โอ้ย เปิดประตูให้สาวครับปุ๊บเสร็จปุ๊บก็รีบล็อกเลยใช่ไหมครับ แล้วก็ปิดไฟ
โอ้สุดยอดเลยนะ
โอ้ย คาราโอเกะนะครับไม่ใช่ม่านรูดครับใจเย็นนะ ครับเรามีแบบเพลงชิ้นโบแดงไหม
แค่เธอก็พอโอ้ฉันจะไม่ขอมากกว่านี้แค่เธอก็พอโอ้ฉันจะไม่ขออะไรเองแค่เธอก็พอชีวิตฉันเพียงพอแล้วกับคนนี้
โอ้โห หน้าตาดีเสียงดีแบบนี้การันตีชะนีไม่ขาดแคลนครับ
ไปชายหาดค่ะ ไปชายหาดไม่ได้ไปกันแค่2ต่อ2 ถึงแม้ว่าเราจะนัดกันไปแค่2คนแต่ว่ามีคนภายนอกเห็น
อ๋อ ครับ โรงหนังมันไม่ดียังไง
หนาวค่ะ
แล้วห้องคาราโอเกะล่ะครับ
อันนี้ยิ่งหนักเลยค่ะ ถ้าไปกันแค่สองคน
ครับ
ประตูเก็บเสียง
ประตูเก็บเสียงด้วย อันตรายเหรอไง
อันตรายค่ะ
หรอไม่ได้เลยนะห้องคาราโอเกะไม่ได้เลย
ชายหาดเท่านั้น ชายหาดเท่านั้น
ดูหนังครับ
ดูหนังครับควรจะดูแนวไหน น่าจะ work สุดในการบิ้วบรรยากาศ
หนังผีครับ
หนังผี ทำไมหนังผีครับ
ผู้หญิงจะได้กรี๊ดดีครับ
กรีดแล้วกระโดดมาเกาะเราอะไรเงี้ย กระโดดก่อนไม่ได้กระโดดถีบ